เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าอาจจะเข้าแล้วแปลว่าอะไรครับพลังมันจะเข้าไม่ได้มันต้องรออะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่ก็ถ้าเผื่อเราจะพูดเลยไปมันก็เลยไปเลยแต่ถ้าเราจะหยุดอยู่ที่หน้าประตูเพื่อที่จะดูฮวงจุ้ยอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบ
ตรงนั้นแล้วกันฮะ
ไม่งั้นประเดี๋ยวมันก็เลยเข้าไปอีก
เดี๋ยวจะข้ามไปแล้วหน้าประตูต้องดูอะไรฮะ
เยอะ มาก ดูตัวประตูเอง นะตัวประตูเองตัวประตูเองเนี่ยต้องให้อยู่ในสภาพที่ดี
อืม อืม
มีลักษณะที่สวยงาม ยิ่งหรูยิ่งดี
ยิ่งหรู
ยิ่งหรูยิ่งดีแต่ยังไงก็ตามเนี่ยความหรูหรือความสวยงามเนี่ยก็จะต้องไม่มากจนกระทั่งเกิดความ ลักลั่น เกิดความแตกต่าง นะไม่ใช่ว่าส่วนอื่นของบ้านทั้งหมดเนี่ยสีก็ยังกระดำกระด่างนะหรือร่อน
อือฮึ
เชื้อราขึ้นแต่ประตูนี่แบบเด่นเป็นสง่าใหม่เอี่ยมถอดด้ามเลยซึ่งเกิดความแตกต่าง ในลักษณะนี้ถือว่าเสียสมดุล
เดี๋ยวนะฮะอาจารย์เคยบอกว่าประตูเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราไม่รู้อะไรเลยอยู่ฝั่งซ้ายไว้ดีที่สุด
อันนั้นหมายถึงว่า เบื้องต้น
อืมเบื้องต้นแต่ทีนี้ถ้าจะให้รู้ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้าบ้านถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ขึ้นอยู่กับสองหลักหลักหนึ่งก็คือหลักของตัวบ้าน
คือ อือฮึ
ดวงชะตาของบ้าน
อืม
อีกหลักหนึ่งก็คือดวงชะตาของคน
ถ้าอย่างนั้น จะบอกว่าประตูอยู่ตรงไหนนั่นก็คงระบุไปไม่ได้
ระบุไม่ได้
อืม
ตำแหน่งประตูซ้ายขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นตำแหน่งประตูที่ดีที่สุด
อยู่ใน อือฮึ